น้องเชาเชานะครับ อาบน้ำแล้วก็ตัดขนนะครับ <laughs> ลดปัญหาเรื่องขนพันกัน ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ เพราะว่าน้องจะมีผิวหนังที่ค่อนข้างแห้งนะครับ แล้วก็สุขภาพผิวที่ค่อนข้างแห้งนะ เดี๋ยวเราจะบำรุงด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรคนทนร้านน้องหมาน้องแมวให้นะครับ จะตัดขนก่อน นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ช่วงนี้อากาศอุ่นขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะตัดขนสั้นให้กับน้องเลยนะ เพื่อที่จะ เลี้ยงขนใหม่นะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ พี่ช่างแต่งขนขึ้นทรงไว้ให้ก่อนนะครับ จะเห็นร่องรอยของผื่นดำๆที่รอบคอแบบนี้นะครับ เพราะว่าน้องขนหลุดร่วงไปแล้วบางส่วนนะครับ อันนี้พี่ช่างก็จะสางขนให้ตรงบริเวณหัวนะครับ แล้วก็ตัดตรงตัวสั้นหน่อยนะ เพื่อลดความอับชื้นนะครับ พวกผื่นแดง ผื่นคัน ปัญหาเรื่องผิวหนังเนี่ยจะได้ลดลงนะครับ เพราะว่าสาเหตุส่วนใหญ่แล้วจะมักจะมาจากความอับชื้น เป็นพวกเชื้อรา เป็นพวกแบคทีเรียนะครับ การตัดขนสั้นมันก็จะลดพวกเชื้อราและแบคทีเรียลงได้นะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวเราพาน้องไปอาบน้ำกันนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นไงครับ ตัดขนให้น้องเชาเชาเสร็จแล้วครับ เราพาน้องมาอาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เป็นการปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขได้ด้วยนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เราจะหมักแชมพูไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ทำ สองถึงสาม รอบจนกว่าน้องจะสะอาดระหว่างหมักเราก็จะนวดให้น้องไปด้วยนะครับ แชมพูก็จะช่วยปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยครับ พี่ช่างจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องเชาเชาด้วยนะครับ เวลาที่น้องมีขี้หูสะสมเยอะๆเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดการหมักหมมของขี้หูในช่องหูได้นะครับ ทำให้เกิดยีสต์ในช่องหู แล้วก็ทำให้เกิดกลิ่นเหม็น เกิดอาการคันหูได้นะครับ น้องอาจจะสะบัดหูจนเส้นเลือดฝอยในหูแตกได้นะ บางตัวก็เป็นอย่างโกลเด้นเนี่ยหูใหญ่ๆนะครับ เวลาที่น้องคันหูน้องจะสะบัดหรือว่าเกา มันจะทำให้เส้นเลือดฝอยในช่องหูแตก แล้วก็มีเลือดคั่นคลั่งในช่องหูแบบนี้นะครับ ทำให้มันหูน้องโป่งออกมานะครับ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของการเกิดเส้นเลือดฝอยในช่องหูในช่องใบหูนะครับ แตกได้ แต่ว่าตรงนี้เราก็ควรจะรักษาความสะอาดของช่องหูให้น้องด้วยนะครับ หมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ เพื่อลดการสะสมของขี้หูนะครับ แล้วก็พี่ช่างจะให้ดูวิธีการ บีบต่อมเหม็นด้วยนะครับ อันนี้อึ๊บ น้องตัวใหญ่ <laughs> ด้วย อ่าเราจะจับหางน้องยกขึ้นนะครับ มือหนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งบีบไปที่ก้นของน้องนะครับ ค่อยๆบีบเอาดึงออกไปละ เอ้ยนี่ฮะ จะเป็นสารคัดหลั่งนะครับที่อยู่ ก้นนะครับ เป็นรูระหว่างก้นนะครับ จะมีกลิ่นคาว เวลาที่เราอาบน้ำให้น้องเราก็ควรจะบีบให้น้องทุกครั้งนะครับ เพื่อลดกลิ่นคาวเวลาที่เราอาบน้ำให้กับสุนัขและแมวนะครับ เวลาที่เขาปล่อยกลิ่นคาวออกมาเนี่ย มันก็จะได้ไม่ไปติดโซฟาไม่ไป กลิ่นคาวไปติดทั่วบ้านนะครับ อันนี้เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของเขาเองนี่แหละฮะ แล้วก็ควรจะบีบให้น้องทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้ครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดครับผม ล้างตัวก่อนลูก เป่าขนใกล้แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปแปรงขนแล้วก็แต่งขนด้วยกรรไกรอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนน้องอ่าอันนี้ <laughs> น้องมาจากบ้านเดียวกันนะครับ น้องเชาเชาเหมือนกัน น้องจะมีแผลที่บริเวณกลางหลังนะครับ เป็นแผลผิวหนัง เดี๋ยวพี่ช่างโกนขนตรงนี้ออกให้อีกนะ แล้วก็ดูแลใส่ยาให้นะครับ อันนี้เป็นแผลผิวหนังน่าจะเกิดจากความอับชื้นนะครับ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวพี่ช่างดูแลให้ใส่ยาให้นะครับ จะมีอยู่หลายจุดนะครับที่เป็นอ่าเป็นฮอตสปอตแบบนี้นะครับ อาบน้ำตัดขนดูแลสุขภาพผิวหนังร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรบขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เรามีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับรายได้ส่วนหนึ่งที่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง
เสร็จแล้วนะคะ น้องหมามาอาบน้ำนะคะ อาบน้ำตัดขนนะ นี่อันนี้เราก็ ไปรับไปส่งให้นะคะ ทางร้านเรามีบริการรับส่งด้วยนะคะ แต่ว่าต้องจองอย่างน้อยล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ นี่ น้องน่ารักมากมากเลยนะคะ อันนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปส่งให้นะคะร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ดื้อดิ้นดูกันสะบัดเวงวีเรารับหมดนะ ตัวนี้น้องก็เป็นแผลมานะคะ เราก็ใส่ยาไปให้แล้ว น่ารักกันมากเลยนะ กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านมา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  นะกลับบ้านได้